สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ตอนนี้ดรุณควบม้าขาวเมาไม้ลมวสันต์ค่ะ ก็มาไกลถึงจะแบบ bye bye พวกเราแล้วนะคะ แต่ก็แหม <laughs> เดี๋ยวนี้มีตอนเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ค่อยดูแบบเออแบบต่อเนื่องสักเท่าไหร่เลยค่ะ ก็ทำให้รู้สึกความรู้สึกที่อยากดูมันก็จะเฉยๆลงนิดหนึ่งนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังคงมีเรื่องราวให้พวกเราได้หยิบมาทำคอนเทนต์แล้วก็พูดคุยกันน่าสนใจนะคะท่านหลี่ฉางเซิงเนี่ยนะคะเป็นปรมาจารย์ที่ที่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ว่าจะไม่มีทายาทนะ เขานั้นนะคะเป็นบรรพบุรุษของจีรั่วเฟิงเนี่ยแหละค่ะ ก็ทำไมเขาถึงไม่สอนต้าฉุนกังให้กับจีรั่วเฟิงนะคะ ในดรุณควบม้าขาวมาใหม่ลมวสันต์เดี๋ยวเรามาพูดคุยถึงประเด็นนี้กันนะคะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าได้ฟังหวานมาเรื่อยๆเนี่ยเพื่อนๆก็จะรู้ว่าหวานมักจะใช้คำว่าไอ้ต้าฉุนกงเนี่ยมันไม่สามารถจะถ่ายทอดได้ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่สามารถจะถ่ายทอดได้ก็จริง แต่ว่าถ้าท่านหลี่ฉางเซิงนะคะ พูดสักนิดหนึ่งว่าเออลองไปศึกษาไอ้ตัวนี้ดูจุดนี้ดูแล้วก็แนะนำเนี่ยก็พอจะแนะนำได้นะคะ แต่ว่าท่านก็ไม่แนะนำให้ทั้งจีรั่วเฟิงแล้วก็ไม่แนะนำให้กับตัวไปลี่ตงจินเลยนะคะ มันก็มีเหตุผลของท่านอยู่เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราจะไปถึงจุดนั้นนะคะ ก็ในตอนที่ท่านหลี่ฉางเซิงนั้นนะคะ อาศัยใช้ความกลัวของจักรพรรดิไทอันที่มีต่อตัวของท่านปรามาจารย์หลี่ฉางเซิงค่ะ จัดการสั่งสอนแล้วก็เตือนไปแล้วนะคะ ท่านก็ใช้โอกาสนี้ในการที่จะออกจากเมืองเทียนฉี่ค่ะ เพราะว่ามันจะครบรอบ สามสิบ ปีพอดีในการที่จะต้อง ที่จะต้องแบบเออเปลี่ยนอัตลักษณ์ใหม่แล้วก็ต้องฟื้นฟูนะคะ ฟื้นฟูไอ้พลังยุทธของตัวเองขึ้นมาทุกๆครั้งที่ที่มีการผลัดเปลี่ยนแบบเอออัตลักษณ์ใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็จะต้องเออฟื้นฟูวิชาขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นช่วงที่ท่านก็อ่อนแอมากที่สุดอยู่ช่วงหนึ่ง ซึ่งความลับณจุดนี้ก็มีเพียงแค่ป่ายลี่ตงจินเท่านั้นที่รู้ค่ะ เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องเอาป่ายลี่ตงจินนั้นไปด้วยนะคะ เพราะว่าป่ายลี่นั้นตระกูลป่ายลี่ก็เป็นอีกตระกูลหนึ่ง ซึ่งก็แบบโอ้โหค่ะจักรพรรดิไทอันนั้นมีความเกรงอยู่นะคะ ว่าจะมาเขย่าบัลลังก์ของตัวเองนั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่านะคะทางด้านของท่านปรมาจารย์หลี่ฉางเซิงนั้นจะพาป่ายลี่ตงจินนั้นออกไปจากเทียนฉี่แล้วก็ตาม แต่ว่ากิจกรรมนะคะที่ทางราชสำนักมีในในเทียนฉี่เนี่ยก็ยังคงจับตามองท่านหลี่ฉางเซิงอยู่เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ต่อมาค่ะตัวละครนะคะก็คือจีรั่วเฟิงแห่งป๋ายเสี่ยวถังนะคะก็ก็ปรากฏตัวขึ้นมาบ่อยมากขึ้นนะคะ ซึ่งเขานั้นมีความสัมพันธ์นะคะ เคยแบบติดต่อกันกับท่านกูเฉินอยู่ด้วย แล้วก็เคยสอนชิวซุยจือนะคะ แล้วก็ได้พูดถึงแบบเออได้มาทำความรู้จักได้เจอไปลี่ตงจินอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็พูดถึงเรื่องการควบคุมพลังภายในนะคะของเขาเองได้ แล้วก็ประกอบกับนะคะทางด้านของเซียวรั่วเฟิงเองก็ถูกส่งออกมาด้านนอก ออกมาข้างนอกเทียนเทียนฉี่กันนะคะ แล้วก็มาเจอกระทางไปลี่ตงจินแล้วเซียวรั่วเฟิงนั้นนะคะ บังคับค่ะอยากที่จะให้หลี่ฉางเซิงนั้นเปิดเผยตัวตนของเขานะคะ ซึ่งในที่สุดแล้วแบบท่านหลี่ฉางเซิงก็ต้องลงมือแสดงวิชายุทธเทคนิคไอ้นั่นนะคะ เทคนิคไอ้ดาบนะคะ กวีนิพนธ์ของเขาแล้วก็ใช้ท่าท่าที่เรียกน้ำอ่ะ เออ <laughs> ท่าที่เรียกน้ำขึ้นมานะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็ทำให้เกิดคลื่นสูงหลายสิบฟุต แล้วก็เกือบจะแบบฆ่าจีรั่วเฟิงไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้ทำณจุดนั้นนะคะ ทีนี้ค่ะ ทางด้านของท่านหลี่ฉางเซิงนั้นเปิดเผยออกมาก็เป็นหนุ่มวัยรุ่นแต่ว่าผมขาวนะคะ เรียกได้ว่าเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง ซึ่งก็ไม่ใช่แค่เป็นหลี่ฉางเซิงที่ในเวอร์ชั่นที่แบบสูงวัยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือมีการแบบเออความลับของท่านที่ว่าอยู่มานาน หนึ่งร้อยแปดสิบ ปีแล้วเนี่ยก็ก็ถูกเปิดเผยขึ้นมาด้วย ในฉากในตอนหลังๆเนี่ยนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เทคนิคกระบี่คุณลุ้นนะคะ กระบี่เซียนคุณลุ้นก็ออกมาด้วยเช่นเดียวกันโอ้ยเรียนเก่งไปหมดทุกอย่างเลยนะคะ <laughs> เก่งสุดๆค่ะ ซึ่งนะคะหลังจากที่สืบกันไปสืบกันมาแล้วนะคะ ก็กลายเป็นว่านะคะ ตัวตนแรกสุดนะคะของหลี่ฉางเซิงนั่นก็คือจี้หูเปี้ยนค่ะ ซึ่งจี้หัวเปี้ยนนี่ก็เป็นบรรพบุรุษของจี้ลั่วเฟิงนั่นเอง แล้วก็เป็นผู้ที่ก่อตั้งไปเซียวถังนะคะเพื่อนๆ อ่ะล่ะไม่งงใช่ไหมคะจี้หูเปี้ยนเนี่ยก็คือตัวตนแรกสุดของท่านปรมาจารย์หลี่ฉางเซิงตอนที่ท่าน ตอนที่ท่านแบบเออผลัดผัดเปลี่ยนอัตลักษณ์ใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นอัตลักษณ์แรกสุดคือจี้หูเปียนค่ะ แล้วทีนี้ลูกหลานในในตระกูลที่ถัดมานั้นก็คือจี้ลู่เฟิงนั่นเองนะคะ <laughs> ก็เลยมีการบอกว่าเออท่านนั้นก็เป็นบรรพบุรุษของจี้รั่วเฟิงนั่นเองทีนี้ทางด้านท่านหลี่ฉางเซิงนั้นก็ไม่ได้บอกความจริงกับจี้รั่วเฟิงว่าทำไมเขาถึงมีชีวิตอยู่ได้นานกว่าแบบหนึ่งร้อยแปดสิบปีแล้วนะคะ แล้วเขาสามารถจะเปลี่ยนหน้าตาอะไรแบบนี้ได้ทุกๆสามสิบปี เขาก็ไม่ได้บอกอะไรเลยนะคะ กับกับลูกหลานเหลนคนนี้นะคะ จี้รั่วเฟิงว่าโอเค เขารู้พลัง เขารู้จักวิชาไอ้ต้าฉุนกงเนี่ยแหละค่ะณจุดนี้นะคะ ถึงแม้ว่าทางด้านจี้ลั่วเฟิงนั้นน่ะจะรู้ถึงตัวตนของเขาแล้ว เขาเองก็คือรู้รู้ถึงตัวตนของท่านหลี่ฉางเซิงแล้วนะคะ เขาก็ยังแบบมีความยังไงดี มีมีความเชื่อฟังให้ก็คือมีความเคารพให้นั่นเองนะคะ ซึ่งเรื่องราวทั้งหลายเนี่ยค่ะ ทางด้านของท่านหลี่ฉางเซิงหลังจากนั้นนะคะ ก็ได้มาบอกความจริงกับป่ายลี่ตงจุนเช่นเดียวกันว่าเออที่เขาสามารถจะเป็นแบบนี้ได้เพราะเขานั้นฝึกต้าฉุนกงมานะ ก็สามารถจะฟื้นฟูตัวเองได้ ทุกๆสามสิบปีค่ะไม่เพียงเท่านั้นนอกจากจะฟื้นแบบจะฟื้นฟูตัวเองเปลี่ยนเป็นแบบเอออัตลักษณ์ใหม่หน้าตาใหม่ได้แล้วเนี่ยมันจะมาควบคู่กับการสูญเสียพลังทั้งหมดของเขานะคะก็ต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูฝึกซ้อมอีกค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็นี่แหละคือเขาก็มีความไว้วางใจไปลี่ตงจินมากๆเลยนะคะในการบอกจุดอ่อนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของท่านปรมาจารย์หลี่ฉางเซิงเองนะคะไม่เพียงเท่านี้ค่ะบุคคลนี้นะคะยังพาไปลี่ตงจินเองไปที่ถังเหมินด้วยนะคะไปที่ประตูถังค่ะในระหว่างการชุมนุมทดสอบยาเนาะยาพิษนะคะของถังเหมินเนี่ยคือก็ได้วางแผนเอาไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะณจุดนี้ไปเพื่อที่จะจะได้อาวุธวิเศษค่ะอาวุธที่ซ่อนอยู่ของถังเหมินนั่นเองนะคะแล้วก็นอกจากนี้แล้วยังมีตัวละครคือตระกูลหวนค่ะตระกูลสายแม่ของไปลี่ตงจินของพวกเราด้วยที่ก็เก่งด้านพิษเช่นเดียวกันนะคะก็ไปรวมตัวกันอยู่ที่โน่นเราก็ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของเหล่าบรรดาสมาชิกแล้วก็เหล่าบรรดาผู้อาวุโสของตระกูลถังกันด้วยนะคะและนอกจากนี้แล้วนะคะเรายังได้เจออีกค่ะนั่นคือแม่นางลั่วซุยนะคะแม่นางลั่วซุยนั้นเป็นผู้ที่ครองเมืองเสี่ยวเยี่ยอยู่นะคะซึ่งณจุดนี้ทำให้เรารู้ว่านี่แหละคืออดีตความรักนะคะอันหวานแหววของท่านปรมาจารย์หลี่ฉางเซิงของพวกเรานี่เองนะคะก็เรียกได้ว่ารักกันแล้วก็แบบอื้อหือเป็นเวลาคือได้มีเวลาหวานๆเหมือนกับเจอหน้ากันบ่อยๆเนี่ยเป็นเวลาประมาณสิบปีนั่นเองนะคะเพียงแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอท่านหลี่ฉางเซิงนั้นสำเร็จเอต้าฉุนกงอะค่ะก็เขาไม่แก่เขามีความเป็นอมตะคือไม่ไม่ใช่ไม่แก่คือเขาไม่ตายเออเขามีความเป็นอมตะนะคะก็เลยคือเขาใช้ชีวิตอยู่เหนือความเอ่อเกิดเกิดแก่เจ็บตายนั่นเองแต่ว่าผู้หญิงไม่ใช่ไงคะแม่นางลั่วซุยนั้นก็เป็นมนุษย์ปกติเพราะฉะนั้นถึงเวลาก็ต้องเสียชีวิตจากไปนั่นเองนะคะทีนี้ค่ะก็หลายๆท่านที่แบบเอออาจจะมีคำถามว่าท่านหลี่ฉางเซิงสามารถมีชีวิตอยู่ได้ตลอดไปก็ทำไมเขาถึงไม่แบบเออถ่ายทอดสิลูกหลานของเขาหรือว่าแม้กระทั่งผู้หญิงที่เขารักก็จะได้อยู่กับเขาได้นานๆอะไรแบบนี้นะคะแต่ทีนี้ล่ะค่ะคือการที่จะฝึกต้าฉุนกงได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆมันไม่ใช่ศิลปะการต่อสู้ที่จะส่งต่อไปได้นะคะเพราะว่าการฝึกฝนไอ้ต้าฉุนกงนั้นเป็นเรื่องที่ยากเกินไปนั่นเองค่ะก็อย่างตัวของท่านปรมาจารย์หลี่ฉางเซิงนะคะท่านสำเร็จในตอนที่อายุประมาณยี่สิบนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วตัวของท่านเองนะคะจะต้องเข้าสู่เซินโยเฉียนจิงอะค่ะตั้งแต่อายุสิบแปดปีนะคะไม่อย่างนั้นก็ไม่สามารถจะฝึกไอ้ไอ้ฝึกไอ้ต้าฉุนกงได้มันก็เลยแบบโอ้ยมันไม่มีในยุครุ่นใหม่ๆที่จะแบบเอออายุน้อยๆแล้วสำเร็จถึงระดับเออเซินโยเฉียนจิงได้เหมือนกับอดีตของท่านปรมาจารย์หลี่ฉางเซิงนะคะก็เลยยากที่จะที่จะแบบเออฝึกวิชาไอเนี่ยต้าฉุนกงนั่นเองค่ะทีนี้นะคะยิ่งไปกว่านั้นค่ะหากต้องการจะฝึกทักษะนี้นะคะจะต้องมีทั้งพลังของยาแล้วก็พลังของ ต้องใช้ยาช่วยด้วยแล้วก็ใช้เขาเรียกว่าใช้อัญมณีใช้หินเพื่อช่วยด้วยนะคะแล้วก็ต้องทุ่มเทความพยายามทั้งหมดเพื่อให้ประสบความสำเร็จค่ะซึ่งหลี่ฉางเซิงเองนะคะเขาก็ไม่รู้แน่ชัดว่าจะต้องใช้พลังของยาอะไรนั่นเอง <laughs> ไม่รู้ว่าต้องใช้อะไรนะคะสิ่งที่เขาสำเร็จมาคือเขาก็ไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าเออเขาสำเร็จมาได้เนี่ยเพราะอะไรแต่เขานั้นก็แบบรู้แค่ว่าในตอนช่วงอายุสิบแปดเขาขึ้นไปถึงเซินโยเฉียนจริงแล้วนั่นเองนะคะเขาก็เลยสามารถจะอดทนแล้วก็ฝึกไอ้ต้าฉุนกงจนสำเร็จได้ภายอีกในเวลาอีกสองปีถัดมาค่ะเพราะฉะนั้นแล้วท่านหลี่ฉางเซิงก็เลยไม่ได้สนับสนุนนะคะตัวเองที่จะต้องไป ส่งต่อไอ้ต้าฉุนกงให้กับลูกหลานอะไรแบบนี้หรือว่าลูกศิษย์ของเขาไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์รักแค่ไหนก็ไม่ได้สอนไม่ได้แนะนำนะคะสำหรับวิชานี้นะคะก็ถ้าพูดถึงเนาะถ้าเป็นวิชาที่ต้องหายสาบสูญไปแบบนี้ก็ถือได้ว่าไม่ค่อยเจอในนวนิยายต้นฉบับเรื่องไหนๆเลยนะคะเพราะอย่างน้อยแล้วเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนาะก็ต้องมีพระเอกที่เรียกว่าตัวท็อปท็อปอะค่ะที่จะได้ไอ้วิชาทักษะลับนี้ไปแต่ว่าสำหรับนะคะจักรวาลของดารุณแล้วเนี่ยไม่มีใครที่สืบทอดทักษะลับที่เป็นต้าฉุนกงได้เลยนะคะถ้าพูดถึงว่ามันน่าเสียใจไหมก็น่าเสียใจเหมือนกันเนาะขนาดว่าเป็นพระเอกแล้วก็ยังไม่ได้วิชานี้ไปนะคะก็เลยไม่แน่ใจว่าตกลงแล้วเขาจะให้ท่านหลี่ฉุนกงเอ้ยไม่ใช่ท่านเรียกท่านหลี่ฉุนกงจะให้ท่านหลี่ฉางเฟิงของพวกเราเป็นพระเอกหรือเปล่านะคะเพราะว่าเก่งหลายๆเทคนิคมากๆเลยอย่างน้อยก็สิบเทคนิคลับนะคะแล้วก็สามารถจะถ่ายทอดให้ลูกศิษย์แต่ละคนเนี่ยบางคนก็ได้เทคนิคที่ที่ไม่เหมือนกันไปด้วยนะคะทีนี้ค่ะสำหรับถามว่านะคะถามว่าท่านหลี่ฉางเซิงเนี่ยสามารถจะอยู่ไปได้ตลอดกาลเลยไหมคือถ้าเฉพาะตัวท่านเองอะอยู่ได้ตลอดนะเพื่อท่านก็อยู่ไปเงี้ยแต่ว่าท่านไม่อยากอยู่นะคะเพื่อนๆจากที่แบบในเนื้อหาในนิยายต้นฉบับก็คือหลังจากที่ลั่วซุยนั้นเสียชีวิตไปนะคะก็โอ้โหค่ะเขารู้สึกว่าไม่อยากจะอยู่แล้วบนโลกนี้เพราะเหมือนกับชีวิตมันก็ก็อยู่ไปก็ไม่มีความหมายมีชีวิตที่เป็นอมตะเพื่ออะไรนะคะ <laughs> แต่อย่างไรก็ตามนะคะสิ่งที่ทำให้ตอนที่ลั่วซุยเสียชีวิตเนี่ยไปแล้วเขายังไม่ได้ตายในทันทีก็เพราะว่ามันมีภารกิจด้วยเช่นเดียวกันนะคะคือใครจะเป็นผู้ที่ปกป้องโลกศิลปะการต่อสู้ในอนาคตล่ะเพราะฉะนั้นแล้วเขาเองมีหน้าที่รับต่อมาจากอาจารย์ของเขานะคะซูป่ายอี้อะค่ะโอ้ยเรื่องนี้น่าจะสร้างเนาะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวสร้างแบบถอยขึ้นไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้ตอนแรกเขาสร้างรุ่นลูกมาก่อนใช่ไหมจากดรุณพเนจรใช่ไหมคะจากนั้นก็ถอยขึ้นมาสร้างเป็นรุ่นพ่อใช่ไหมต่อไปก็ถอยขึ้นไปอีกนะคะไปสร้างนู่นเลยค่ะรุ่นปรมาจารย์นะคะเพราะฉะนั้นท่านเนี้ยท่านปรมาจารย์หลี่ฉางเซิงเนี่ยนะคะก็รับช่วงต่อจากท่านปรมาจารย์ซูไปอี้มาค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่ไปก่อนนะคะอยู่เพื่อบอกแล้วว่าเพื่อให้โลกศิลปะการต่อสู้เนี่ยมันยังคงอยู่ในใต้ล่าแห่งนี้นั่นเองแล้วก็ ไม่ได้อยู่เปล่าๆเปี้ยๆนะคะ คือต้องปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนด้วยค่ะ ใช้วิชายุทธนี้เอาไว้นะคะ ปกป้องชายแดนทางเหนือนั่นเองนะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็เลยเออท่านท่าน <laughs> ท่านหนานกงของพวกเรานะคะ ก็คือท่านปรมาจารย์หลี่ฉางเซิงนี้ก็จะต้องมีอายุที่ยืนยาวมากยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลย หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ